อ่าอ่อนลงอ่อนลงนะครับ
ยังไงบ้างเนี่ยน็อกสามไฟต์ติดฝากอะไรแฟน
เมืองสยามครูต้อมบัวขาว
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผมก็ทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขอบคุณพี่สัมภาษณ์อีกรอบหนึงก่อน
ครับผม
เป็นไงเป็นไง วันนี้ทำไมโอ้โหฟอร์มฟอร์มพระเอกเลย
นึกว่าหายไปไหนกัน
คือซ้อมที่ไหนนะครับไปนี้
ซ้อมเชียงใหม่ครับ
กับพี่ไทยแลนด์ใช่ไหม
ครับผม
วันนี้พี่ไทยแลนด์ไม่มา
ไม่มาครับจะพาเด็กมาต่อยวันที่ยี่แปดกับยี่สิบเก้าครับ
อ๋อ แต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
นะวันนี้เนี่ยเอ่อมั่นใจยกไหนว่าชนะ
ก็มั่นใจครับ
ดูดูคู่ชกเขาเป็นไงบ้าง
พี่แกก็น่าจะหายไปนานเลยครับ
อ๋อ ดูร่างกายเขายังไม่ไม่เท่าไหร่
ร่างกายไม่ดีครับ
เหมือนเขาบอกว่าเขาจุกตอนเราดักแทงใช่ไหม
ครับ
แต่เราเอาเรารู้สึกได้ไหมว่าคู่ชกมีอาการ
ก็รู้ครับ
แล้วก็ดูจังหวะน็อกหน่อยจังหวะไหนนะที่น็อกยังไง
ต่อครับ
ศอกปากเลยใช่ไหมครับอ๋อเด็ดขาดมาก
สามไฟต์สามน็อกนะ
สามน็อกน็อกใครมาบ้างเนี่ย
ก็สู้ศึก
สถานฟ้า
สถานฟ้า
แล้วก็เทพทักษิณ
แล้วก็โอ้ weight ไหนวันนี้ชกเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบสอง
เป็น weight ที่ดีที่สุดเลยไหม
น่ายี่สิบเอ็ดนี้ก็ยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ได้อยู่
ยี่เวทได้ใช่ไหม โอ้อย่างนี้ป่าชุนต้องพิจารณาแล้วเนี่ย ชิงชงชิงแชมป์
ถ้ามีโอกาสชิงแชมป์สักเส้นเอาไหม
ครับผม
ช่องเจ็ดตอนนี้ใครเป็นแชมป์อยู่
ร้อยยี่สิบสองเหรอ
ว่างปะ
น่าจะว่างอยู่ตอนนี้
ว่างใช่ไหมเอาละสิแชมป์ว่างอ่ะ จองเลยไหม
ครับ
ขอชิงเลยไหม
ขอซิงเลยครับ
มาพูดอะไรกับป่าชุนหน่อยเผื่อป่าชุนดูอยู่
ครับก็
ขอชิง
ขอจริงเลยครับป๋า
ไม่พร้อมนะเจอใครก็ได้
ครับขอความเมตตาเลยครับ
เออเราพร้อมจะขึ้นชั้นเจอระดับเกรดที่ดีกว่าเราไหม
ครับ
ก็ต้องขึ้นแล้วแหละเพราะฟอร์มดีขนาดนี้เนาะเอ่อปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ยี่ยี่สิบสามครับ
ยี่สามจากจังหวัด
ละเอียดครับ
อ๋อร้อยเอ็ด
มีครอบครัวยังครับเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่มีโสดอยู่ไหม
โสดอยู่ครับ
เออ เอา
อืมไม่เป็นลมหรอก
สาวๆที่ดูอยู่นะ เมืองสยามยังโสดอยู่
วันนี้มีอัดฉีดไหมครับ
แต่ว่า
ก็มีอยู่ครับ
กี่หมื่น
อาจจะสองหมื่นนี่แหละ
โอ้จับไปเดี๋ยวขึ้น
อ๋อจากใครครับ
ครูต้อมกับพี่คมใจยิมที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อพี่ต้อมบอกครับ
แม็กนัมไม่ได้นะ แม็กนัมเวทใหญ่กว่าครับ
ใครดีอ่ะเวทนี้กุบาลดำร้อยยี่สิบสองมีใครดี
ร้อย คือเมื่อก่อนมันจะมีพวกเพชรนะก็มีจะมีก็มีรุ่นเด็กๆอ่ะ
เพชร เหรอ
ร้อยยี่สิบสองอ่ะ พวกเพชรพลันชัยมั้งเนี่ย
เพชรพลันชัยเหรอ เป็นไงอ่ะ
เออ
เออมีใคร
พอเด็กๆมันจะต้านไม่อยู่อะดิ
คมเพชรก็ไม่น่าอยู่แล้วยี่สิบสอง
เออ ยี่สิบสองคมเพชรได้ป่ะ
อย่าเลยอย่าพึ่งเลย ขออีกสักหน่อย
เออ เออถ้าเป็นคมเพชรเนี่ยได้ไหม
เอายังไงดีคมเพชรยังไงดี
ร้อยยี่สิบสองเนี่ยไหวไหม
ยังยังไม่ได้หรอก
ยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงครับ
ขออีกสักสองสามไฟต์เนาะ
ครับผม
ขอทำฟอร์มก่อน
ครับ
อืม
นะครับ อ่าก็ให้กำลังใจแล้วกันนะเมืองสยามนะ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวโปรโมเตอร์ก็คงจะส่องกล้องมองเกมดูว่าจะได้เจอใคร
อ่าวันนี้ขอบคุณใครบ้างครับ พูดอะไรกับแฟนคลับหน่อย
ครับก็
นะตัวดี
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณที่สนับสนุนครับ ผู้สนับสนุนทุกคนแล้วก็ FC ทุกคนนะครับ
อืมอืม
ที่เป็นกำลังใจครับ
นี่เป็นนักมวยคนหนึ่ง
ผมทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ที่ถูกถามถึงเยอะมากนะ
อืม
ในโลกออนไลน์
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผม
ยินดีด้วยนะเพชรแสนแสบเอาไหมเพชรแสนแสบ
เมือง
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เห็นเลือดด้วยครับ เห็นเลือดด้วย เป็นอะไรแปลกๆได้ยกแรกแล้ว สุดยอดพี่ครับ
รอแป๊บรอแป๊บให้หมอทำหน้าที่
โดนเดือย
ไปที่ห้องหมอ ที่ห้องหมอ มีห้องหมอ
ไม่โป๊หรอกมวยซ้อมมาหรือเปล่า คงซ้อมนะครับต่อยไม่อยากชนะ โอ้โห คอมเมนต์ คอมเมนต์แบบนี้ผมต้องไปนั่งดูเทปแล้วแหละ สวัสดีครับ คุณสุรวิทย์นะครับผมนี่ผู้แพ้ครับ เทพทักษิณ ศ.ศรสิงห์ครับแพ้น็อกลงมาครับ ในยกที่เท่าไหร่ผมจะ
อ่าพี่สุกีครับเป็นไงมันโดนพลาดลูกไหนลูกศอกปะ
ยกสี่ครับ เข้าเลยเอ๊ะเข้าเลยเข้าทีโทษที
เจ็บตอนล้มหรือจุดตอน
อ่าพี่เพชรครับเป็นไงพลาดพลาดโดนศอกปะจังหวะไหน
อ๋อมันเด็กมันเจ็บตั้งแต่ยกสองมันมีจังหวะโดนแทง
โดนเข่าใช่ไหมครับ
อ่าเจ็บเจ็บเพราะว่าผู้ชกก็บอกอ่ามันเจ็บแล้วมันมันหยุดไปนานด้วยแล้วด้วย
มีอาการจุก เออหยุดนานด้วยดูร่างกายยังยังไม่เข้าที่นะวันเนี้ย
สภาพ ร่างกายยังไม่ไม่เข้าที่เข้าทางแล้วจังหวะไปโดน
อ่า
ยึกนั่นคือคือมันเจ็บ
ดูเหมือนก็ช็อตไปเลยอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า แล้วน้องเขาดักแทงเจ็บจบจบแล้วสภาพร่างกายก็ไม่ดีด้วยเดี๋ยวคงต้องให้พักไปก่อน
อ่า ครับ หยุดไปกี่เดือนนะครับก่อนหน้านี้
หยุดไปหยุดไป หยุดไปตั้งแต่ ต่อยที่กับกำชัยที่พีทีวีโอ้นานมาก
อ๋อโอ้นานนานหลายเดือน
นาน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 ก็ให้หยุดหยุดหยุด
หลายเดือนหลายเดือน อ่าแล้วไฟต์นี้ซ้อมอยู่กับพี่ไหม
อยู่ครับอยู่อยู่
อ๋อแต่ดูร่างกายยังยังยังไม่ได้
อยู่ยังอ่ายังยังไม่
แฟนมวยบอกชกแปลกๆพี่หลวงมีความเห็นยังไงครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเด็กอยู่ แล้วทีเนี้ยผมกำชับตลอดเด็กคนนี้ไม่กล้าหรอกเดี๋ยวผมทุบตาย
ครับพี่ อืมอืม คือเจ็บตั้งแต่ยกสองแล้วนะคือเราเราเห็นนะนะ
มันเจ็บเจ็บยกสองไปถามผู้ชกก็ได้เพราะเพราะผู้ชกเขาเห็นอยู่เขาเห็นอาการคือมันเจ็บ
อืม อืมอืมเออดูน้องนี่ยังเจ็บไม่หายเลยนะพี่เนาะ
เจ็บเจ็บครับเจ็บ เจ็บเหมือนกับ
อืมอืมอืม
หยุดนานด้วยแหละ
พอโดนปุ๊บมันก็เจ็บน้อย
ร่างกาย
ครับครับ
กว่าการที่เจ็บเยอะ
อืม ช่องเจ็ดโดนทีมหน่อยดิยังอ้วกเลย
เจ็บครับเจ็บเจ็บ
ดูดูร่างกายยังไม่เข้าที่อะ
แล้วร่างกายก็ยังไม่ดีครับ
อืมเดี๋ยวยังไม่เข้าที่เขาเนี่ยยังเจ็บอยู่เลยครับ
แผลเยอะไหมครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
อ๋อใต้ตานิดหน่อยครับ ใต้ตานิดหน่อย ร้องไห้ครับ ร้องไห้เลย ร้องไห้เสียใจครับ
ต่อยพรุ่งนี้เหรอใครต่อยอะอันนี้มันต่อยเมื่อไหร่เนี่ยที่แข่งไว้เนี่ยอ๋อ
ครับผม
อะไรนะ